ด้านตะวันออกนะครับ จะต้องตัดให้โป่งนิดนึงนะครับ ทำให้แสงลอดเข้าไปส่องถึงโคน นะครับถึงถึงกิ่งได้นะครับ ส่วนกิ่งที่ เราจะ ตัดอีกเอ่อเพิ่มเติมอีกนะครับเราก็จะ เอากิ่งคู่ขนานไว้นะครับกิ่งที่ ห้อยลงมาเราก็จะตัดทิ้งนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม กิ่ง ที่ห้อยลงมาก็จะถูกตัดทิ้งไป จะเหลือแต่กิ่งขนานนะครับกิ่งขนานกับต้น กิ่งเหล่านี้จะ เติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตนะครับ ในส่วนที่ แน่นเกินไปเราก็ดูนะครับ พิจารณาดูว่าแน่นเกินไปเราก็ตัดทิ้งนะครับนี่นะครับ แสงก็จะส่อง ถึง กิ่งด้านใน ทำให้กิ่งด้านในเกิด ผลเกิด เกิดดอก ได้เพราะว่าถ้าแสงส่องไม่ ทะลุ ก็จะมีกิ่งแต่ด้านตะวันออกที่ออกลูก ให้ผลนะครับ ส่วน ในการตัดแต่งเราจะตัดแต่งทุกหกเดือนนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ลักษณะที่สวยงาม เราจะเอาไว้ เราจะไม่เหลาให้เป็น กระจุกอยู่ด้านบนนะครับ เราจะเอาไว้ ด้านในเพื่อที่จะให้เกิดความหนาแน่นของใบ ใบจะมีหน้าที่สังเคราะห์แสงหาอาหารนะครับ ส่วนกิ่งที่ ด้านในเราก็ตัดทิ้งกิ่ง กิ่งที่เป็น กิ่งแขนงที่ เป็นใบจริงนะครับเราตัดทิ้งได้ แต่ถ้าเป็นใบอ่อนอยู่ นะครับเราเอาไว้ พอเขาหากินได้เป็นใบจริงได้ เต็มที่แล้วเรา เราตัดแต่งนะครับ ทำให้ต้น ไม่สะสม โรคแมลง นะครับเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม ลำต้นเนี่ยถ้า ไม่มีแสงเข้ามาส่องนะครับเขาก็จะเกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้ นะครับ ส่วน ในความสำคัญในการตัดแต่งตัดแต่งกิ่งนะครับมีความสำคัญมาก สำหรับ ทุเรียนต้นอื่นๆที่ไม่ได้ตัดแต่ง เขาก็จะ เติบโตมาเป็นนิ้วมือขึ้นมานะครับ จะไม่เป็นรูปทรงแบบนี้ ต้นนี้มีการตัดแต่งเพื่อเปรียบเทียบ นะครับ ถ้าทุเรียนสองปี ต้น โตแข่งกันนะครับกิ่งเยอะแข่งยอดนะครับ พอเรามาตัดทั้งอพอเรามาตัดตอนที่เขาโตแล้ว เขาก็จะเสียทรง จะเติบโตช้านะครับ นี้เราก็ดูคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมเมื่อก่อนนี้เป็นต้นกล้วยเขามา ขึ้นแซม นะครับเราโค่นต้นกล้วยกิ่งด้านในไม่มีเลย อันนี้เริ่มมีละนะครับ ต้นนี้ถือว่าเป็นทุเรียนหมอนทองที่ มีแนวโน้มหรือว่า มีสิทธิ์ที่จะออกลูกออกผลนะครับ ครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ใช้ฉีดพ่นและหยอดโคนนะครับหยอดโคนหนึ่งซีซีทุกสิบห้าวันนะครับ ต่อต้นนะครับจะผสมน้ำก็ได้นะครับ หรือไม่ผสมน้ำก็ได้นะครับ หยอดโคนง่ายๆนะครับ ใช้ เข้มข้นเลยก็ได้นะครับ หนึ่งขวดจะได้ห้าร้อยต้น นะครับหยอดทุกสิบห้าวัน นะครับลักษณะนี้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มีลักษณะสี เหลืองอำพันนะครับปลอดภัย ต่อร่างกายมนุษย์สามารถดมได้ถูกตาได้ นะครับ ช่วงนี้ช่วงน้ำท่วมมีการโปรโมชั่นนะครับซื้อสองลังแถมหนึ่งลังติดต่อด่วนเลยนะครับ กระบวนการผลิตซับซ้อน มีจำนวนจำกัดนะครับกระบวนการผลิตผ่านพาสเจอไรซ์ ผ่านความร้อนนะครับ จุดไม่ใช่จุลินทรีย์นะครับมีหน้าที่คล้ายฮอร์โมนและมีสารสำคัญ มีกรดอะมิโนสิบเก้าชนิดนะครับ หยอดไปแบบนี้ครับ หนึ่งซีซี หรือจะใช้ป๊อกกี้ ผสมน้ำหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นสี่ครั้งจะเท่ากันหนึ่งซีซีทุกสิบห้าวันนะครับใบจะหนาขึ้น นะครับใบทุเรียนก็จะใหญ่ขึ้น นี่หยอดไปได้ประมาณสามครั้งแล้ว นะครับเมื่อก่อนทุเรียนไม่ได้ สมบูรณ์แบบนี้พอหยอดไปก็ทุกสิบห้าวันเราก็มาหยอดครั้งหนึ่งแต่ การฉีดพ่น ต้นนี้ไม่ได้มีการฉีดพ่นแต่ถ้าฉีดพ่นดีครับก็ทุกเจ็ดวัน สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเราก็ฉีดพ่นทั่วนะครับ ในช่วงทำใบเราต้องฉีดพ่นที่ใบ ช่วงทำลูกเราฉีดที่กิ่งนะครับมีดอกแล้วเราฉีดที่ดอกมีลูกเราก็ฉีดที่ลูกจนกว่าจะถึงสุกแก่นะครับ